ผู้ป่วยโรคลำไส้อักเสบเมื่อดื่มเหล้าหรือเบียร์กินอาหารแปลกๆหรืออาหารเผ็ดร้อน จะมีอาการปวดท้องด้านซ้าย ท้องอืด ร้อนในท้อง และท้องเสีย ถ่ายบ่อยในระหว่างวัน รู้สึกเหมือนถ่ายไม่สุดตลอดเวลา และรู้สึกอ่อนเพลียอยู่เสมอ โรคลำไส้อักเสบ หากไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกวิธี จะทำให้กลับมาเป็นซ้ำหลายครั้ง เมื่อเวลาผ่านไป แผลอักเสบจะลึกและกว้างขึ้น ซึ่งจะนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตราย เช่น การตกเลือดอย่างรุนแรง ลำไส้ทะลุ หรือมะเร็งลำไส้ใหญ่
เพียง หนึ่ง หลอดต่อวันช่วยบรรเทาอาการปวดท้อง ท้องอืด และถ่ายอุจจาระบ่อยได้ Spo Royal สปอร์โปรไบโอติกของอังกฤษ คิดค้นโดยศาสตราจารย์ไซมอน คัสติ้ง และนักจุชีววิทยาจากมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด มีส่วนผสมน้ำกลั่นและสปอร์โปรไบโอติก สปอร์โปรไบโอติกน้อยกว่า สามพัน ล้านสปอร์ หนึ่ง หลอดขนาด ห้า มิล สิ่งที่พิเศษ Spo Royal มีแบคทีเรียที่มีประโยชน์ สามารถอยู่รอดได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และมีกลไกเกาะติดเพื่อทำลายแบคทีเรียที่เป็นอันตราย ช่วยปรับสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ เพียงวันละ สามถึงสี่ หลอดก็สามารถช่วยอาการลำไส้ใหญ่บวมได้อย่างสมบูรณ์ สินค้าราคาถูกปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ กรุณาฝากเบอร์ไว้เพื่อรับสิ่งจูงใจและคำปรึกษาฟรี
ผมยังได้ใช้ Spo Royal กับผู้ป่วยหลายพันคน และได้รับการตอบรับในเชิงบวก ผู้ที่มีปัญหาโรคลำไส้อักเสบ หรือความผิดปกติของระบบย่อยอาหารควรใช้ Spo Royal ทันที